สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเนยแล้วในเกม Free Fire แต่เรามาเล่นหมวดหมาป่าเดียวดายกัน ชึบ โอ้โห ยิงหัวเลย มารอบที่สอง โอ้ โอ้โห แม่นจัง มา ไม่ยอมหรอก อุ๊ย จัดไป let's go โอ้โห ยิงแม่นเกิน มันสามารถมีโปรได้ไหมคะทุกคนหมาป่าเดียวดายเนี่ย ไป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  เขากำลังเจ็บเขากำลังเจ็บ เอาเราโดนเอง โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้นะทุกคน ปืนน่ารักมาก เอ้า ยิงยังไงอะโอเคค่ะ EP นี้ก็แพ้แบบงงๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า